ผมเป็นตำรวจทางหลวงมาทั้งหมด 20 ปีแล้ว และผมก็ได้เห็นเหตุการณ์มาทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์การไล่ล่าด้วยความเร็วสูง การยิงต่อสู้ การเผชิญหน้าที่เกือบตาย แต่ก็ไม่มีอะไรเทียบได้กับสิ่งที่ผมเผชิญในช่วงฤดูร้อนในปี 2018 มันเป็นช่วงกะดึก ความเงียบสงบในยามค่ำคืนนั้นทำให้เสียงต่างๆ และเงาต่างๆ ดังขึ้น ส่วนใหญ่แล้วคืนนั้นก็จะมีคนขับรถเร็ว และถูกตำรวจจราจรจับกุมในข้อหาเมาและขับ คืนนั้นก็เริ่มต้นขึ้นไม่ต่างกัน ผมประจำการอยู่จุดประจำการของผม อยู่ใกล้กับหลักไม้ 62 โดยถือปืนเรดาร์ไว้ในมือ และกระติกน้ำร้อนกาแฟวางไว้อยู่บนหน้าปัด วิทยุก็ส่งเสียงพูดคุยกันตามปกติ จากนั้นทันทีที่ผมกำลังดื่มกาแฟถ้วยที่สองเสร็จ เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาพูดคุย
มีหน่วยไหนว่างแถวเส้นทาง18บ้างมั้ย เรามีตั้งแต่10 ถึง 90
ผมสับสนไม่เคยได้ยินรหัสนี้มาก่อน รายงานครับ นี่หน่วย 504 10 ถึง 90 คืออะไรเหรอครับ มีแต่ความเงียบ การจัดส่งไม่มีการตอบสนอง มีเพียงสัญญาณคงที่ ไม่กี่วินาทีต่อมา พิกัดมันก็ปรากฏขึ้นในคอมพิวเตอร์รถสายตรวจของผม มันเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลจากถนนทางหลวง ในป่าลึก ผมจึงโทรแจ้งหัวหน้าหน่วยด้วยวิทยุของผมด้วยความไม่สบายใจ จ้า ผู้จัดการเพิ่งส่งข่าวมาหาผมประมาณ10 ถึง 90 พี่มันคืออะไรเหรอ เขาตอบสั้นๆว่า
ไม่ต้องสนใจหรอก มันไม่ได้มีไว้สำหรับคุณ
จริงดิ พวกเขาให้พิกัดกับผมนะ
หยุดพูดเถอะ 504 กลับไปทำงานเถอะ
ผมลังเล แต่นี่ก็คือคำสั่ง คืนนั้นผ่านไปอย่างยาวนาน โดยมีการหยุดพักตามปกติ ประมาณตี 3ผมรู้สึกเหนื่อยล้า ผมจึงแวะเข้าร้านโดนัท ใช่ ผมเข้าใจแบบแผนเดิมๆ แต่บางครั้งคุณก็แค่ต้องการน้ำตาล ร้านนี้ดูทรุดโทรมมาก สีลอก ป้ายนีออนกระพริบ แต่ร้านยังเปิดอยู่ ด้านหลังเคาน์เตอร์มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ ชายคนนั้นสีขาวซีด เหมือนกับถูกสละจากหินอ่อน นิ้วของเขานั้นยาวผิดปกติ แล้วเขาก็ขยับตัวด้วยท่าทางที่เกร็งจนทำให้ผมรู้สึกขนลุก จะเป็นอะไรไหม เสียงเขาแหบพร่าเหมือนใบไม้แห้งที่กรอบแกรบ แค่กาแฟกับน้ำแข็งสองแก้วครับ เขาเลื่อนออเดอร์ของผมผ่านเคาน์เตอร์โดยไม่พูดอะไรด้วยสายตาของเขายังคงจับจ้องมาที่ผมโดยไม่กระพริบตา ราวกับว่าเขากำลังจดจำใบหน้าของผม คืนเอายาวนาน เขาถาม ขณะที่ริมฝีปากของเขายกขึ้นเป็นรอยยิ้มจางๆที่ไม่เป็นธรรมชาตินั้น ใช่ ใช่แล้ว กะดึกไม่เคยง่ายอย่างนี้มาก่อน เขาหัวเราะเบาๆด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าจนทำให้ผมรู้สึกขนลุก ระวังตัวด้วยนะ คุณไม่มีทางรู้หรอกว่ามีอะไรแอบแฝงอยู่คุณตำรวจ ผมรีบออกไป เสียงกระดิ่งเหนือประตูดังกังวานอยู่ข้างหลัง ผมเดินไปได้ครึ่งทางแล้ว วิทยุก็ดังอีกครั้ง ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นเบาและเพี้ยน แต่ก็ชัดเจนว่าเป็นเสียงมนุษย์ ผมแข็งค้างไป หัวใจเต้นแรง รายงานด่วน นี่คือหน่วย 504 มีใครเพิ่งออกประกาศสัญญาณขอความช่วยเหลือหรือไม่ ไม่มีการตอบสนอง ผมลองคุยกับหัวหน้าแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความอยากรู้กัดกินตัวผม ผมใส่พิกัดลงไปใน GPS และออกเดินตามทาง ผมใช้เวลาขับรถประมาณ 45 นาที ท่ามกลางป่าริมทางหลวง ถนนแคบลงจนเหลือเพียงถนนเส้นเดียวเท่านั้น ไฟหน้ารถของผมส่องทะลุความมืดทึบ เผยให้เห็นต้นไม้ที่ดูบิดเบี้ยว ซึ่งมันเหมือนกับว่ามันกำลังล้อมผมอยู่ เมื่อ GPS ประกาศว่าผมมาถึงแล้ว ผมอยู่ท่ามกลางที่เปลี่ยวแห่งหนึ่ง ผมก้าวออกจากรถโดยถือปืนไว้ในซอง และถือไฟฉายไว้ในมือ บรรยากาศเงียบสงัดผิดปกติ ไม่มีแมลงแม้แต่ตัวเดียว แม้แต่เสียงใบไม้เสียดสีกันมันก็ไม่มี ผมโทรไปแจ้งข่าวอีกครั้ง หน่วยข่าวกรองนี่คือหน่วย 504 ผมอยู่ที่พิกัดแล้วเกิดอะไรขึ้น ผมก้าวไปข้างหน้า พื้นดินแข็งอยู่ใต้รองเท้าบูทของผม แต่ผมไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวเอง อากาศรู้สึกหนักและกดดัน จากนั้นมีกิ่งไม้หักอยู่ข้างหลังผม ผมหมุนตัวไปรอบๆ แสงไฟฉายในมือส่องผ่านความมืด ไม่มีสิ่งใดปรากฏ ใครอยู่ตรงนั้น ผมตะโกนในขณะที่กำลังดึงปืนออกจากซอง วิทยุเริ่มดังอีกครั้ง ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงนั้นดังจนหูของผมแทบแตก แล้วกับว่ามันกรีดร้องตรงเข้าไปในหัวของผม ผมวางวิทยุลงและเอามือกุมหูไว้ ก่อนที่ผมจะโต้ตอบทันใดนั้น ก็มีแรงกระแทกหนักๆ เข้ามาที่ด้านหลังศีรษะของผม และทุกสิ่งทุกอย่างก็มืดหมดไป ผมตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองถูกมัดมือกับต้นไม้ มือและเท้าของผมนั้นถูกมัดด้วยเชือกหยาบๆ หัวใจของผมเต้น ตุบ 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 อากาศมีกลิ่นดินชื้นๆ และบางอย่างที่เป็นโลหะ อาจเป็นกลิ่นเลือดก็ได้ ร่างชายน่าจะประมาณ3คนได้ ผมมองไม่ค่อยเห็นแล้วตอนนั้น ร่างชาย3คนนั้นสวมผ้าคลุมศีรษะยืนอยู่ตรงหน้าของผม ใบหน้าของพวกเขาถูกบดบังด้วยผ้าคลุมศีรษะ พวกเขากระซิบกันเองด้วยน้ำเสียงต่ำและแหบพร่า คนหนึ่งก้าวไปข้างหน้า คุณมาที่นี่ทำไม คือผมได้ รับสายด่วนขอความช่วยเหลือครับ ผมพูดติดขัด แล้วคุณมาที่นี่ทำไม ร่างนั้นพูดซ้ำอย่างหนักแน่นขึ้น ผมก็แค่ทำหน้าที่ของผม ฟังนะ การฆ่าผมอะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยหรอก ทีมของผมรู้ว่าผมอยู่ที่นี่ และพวกเขาจะมา พวกเขากระซิบพูดกันอีกครั้ง จากนั้นชายคนหนึ่งก็พยักหน้า ปล่อยเขาไปเถอะวะ ผู้นำกล่าว ร่างอีกร่างหนึ่งก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับตัดเชือกที่มัดผมไว้ ขาของผมนั้นอ่อนแรงแต่ก็สามารถยืดขึ้นได้ เอาปืนของมึงไปแล้วมึงอย่ากลับมาอีกนะ ผมไม่จำเป็นต้องให้ใครบอกซ้ำสองครั้ง ผมคว้าอาวุธและเดินเซกลับไปที่รถ ศีรษะของผมนั้นหมุนไปหมุนมา และรู้สึกหนักๆ แขน ขา ผมรู้สึกหนักมากราวกับว่าผมโดนวางยา ในขณะที่ผมกำลังเดินไปตามทาง ก็มีร่างหลายสิบโผล่ออกมาอย่างเงามืด ใบหน้าของพวกเขานั้นซีดและไม่มีลักษณะใดๆ อย่ากลับมา อย่ากลับมา พวกเขาร้องพร้อมกัน ผมถึงรถแล้วและรีบขับออกไปโดยไม่กล้ามองกระจกหลัง เช้าวันรุ่งขึ้น ผมรายงานทุกอย่างให้หัวหน้าทราบ เขาบอกว่ามันเป็นภาพหลอนที่เกิดจากความเหนื่อยล้า และเขาให้ผมลาพักงานโดยได้รับเงินเดือน ผมรู้ว่าผมได้เห็นอะไรแม้กระทั่งตอนนี้หลายปีหลายปีต่อมา ผมยังคงรู้สึกว่าพวกเขายังคงจับตาดูผมอยู่ ผมเก็บวิทยุเครื่องหนึ่ง ไว้เป็นที่ระลึกในช่วงเวลาปฏิบัติหน้าที่ บางครั้งในตอนดึกๆ วิทยุจะดังเปี้ยขึ้นมา
ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย
คืนนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะกลับ ผมไม่สนใจว่ามีอะไรรอผมอยู่ในป่าแห่งนั้น ผมต้องการคำตอบ ขอให้โชคดีนะ เรื่องที่สอง ฉันพบประตูที่ซ่อนอยู่ห้องชั้นใต้ดิน และฉันหวังว่าฉันจะไม่เปิดมันอีก ฉันอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เป็นเวลา 5 ปีแล้ว บ้านหลังนี้สร้างเมื่อต้นศตวรรษที่ 20 มันมีเสน่ห์และเสียงเอ็ดอาร์ตตามแบบบ้านเก่า100 ปี ห้องใต้ดินนี้ทำให้ฉันรู้สึกแปลกๆเสมอ เพราะมันเย็นชื้นและมีกลิ่นอับเล็กน้อย แต่ฉันก็ไม่ใส่ใจมันมากนัก นอกจากการไปเก็บกล่องหรือหยิบเครื่องมือเป็นครั้งคราว จนกระทั่งสัปดาห์ที่แล้ว ฉันกำลังย้ายเฟอร์นิเจอร์เก่าๆอยู่ แล้วก็สังเกตว่ามันมีลมโกรกเข้ามา ตอนแรกฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะห้องใต้ดินที่มีลมโกรกเข้ามาอย่างเช่นเคย แต่ ฉันก็รู้ว่าลมโกรกเข้ามา มันมาจากด้านหลังชั้นวางของชั้นหนึ่ง อากาศเย็นขึ้นจนเกือบจะเป็นน้ำแข็ง ฉันจึงดึงชั้นวางของออกจากผนังด้วยความอยากรู้ แล้วก็ได้เห็นประตูไม้บานเล็ก สูงกว่าช่องใต้ถุนบ้านเพียงเล็กน้อย มันมีสีที่ลอกล่อน ฉันจ้องมองมันเป็นเวลานาน มันไม่ได้อยู่ในรายงานการตรวจบ้านที่ฉันเคยซื้อบ้านหลังนี้ และฉันก็ไม่เคยสังเกตเห็นมันมาก่อน มันไม่มีที่จับ มีเพียงรูกุญแจเท่านั้น ฉันควรอยู่ตรงนั้น ฉันควรจะเดินออกไป แต่ฉันก็ไม่ได้ทำ แทนที่จะทำอย่างนั้น ฉันคว้ากล่องเครื่องมือของฉัน ไขกุญแจ ต้องขอบคุณวิดีโอสอนใน YouTube ที่สอนวิธีการเปิดประตูออก และฉันก็เปิดประตูออก ด้านหลังเป็นหินบันไดแคบๆ ที่ทอดยาวลงสู่ความมืดมิด อากาศที่พุ่งเข้ามานั้น มันมีกลิ่นที่ผิดเพี้ยน มันมีกลิ่นชื้น กลิ่นโลหะ และมีกลิ่นหวานอ่อนคล้ายผลไม้ที่เน่าเปื่อย แม้จะพยายามตัดสินใจอย่างรอบคอบแล้ว ฉันก็ยังคว้าไฟฉายและเริ่มลงบันได ชั้นบันไดที่ดูไม่มีจุดสิ้นสุดนั้น ฉันยิ่งเดินไปไกลเท่าไหร่ กำแพงก็ยิ่งดูปิดมากขึ้นเท่านั้น เมื่อฉันไปถึงด้านล่างที่สุด และในที่สุด ฉันก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องกลมเล็กๆ ที่สร้างด้วยหินเรียบ ตรงกลางมีบ่อน้ำ บ่อน้ำนั้นดูเก่าแก่ ขอบบ่อเรียบราวกับว่าผ่านการใช้งานมาหลายศตวรรษ และนี่แหละที่มันเริ่มแปลกๆแล้ว เมื่อฉันส่องไฟฉายไปรอบๆ ฉันก็สังเกตเห็นว่ามันมีอะไรบางอย่างขูดบนผนัง คำพูดวลีเดียวกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าอย่ามองลง ฉันถอยห่างจากบ่อน้ำ หัวใจเต้นแรง แต่แล้วฉันก็ได้ยินเสียงนั้น เสียงอันแผ่วเบา คล้ายว่ามันมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวในน้ำ ไฟฉายของฉันกระพริบ และในความมืดเพียงชั่วครู่ ฉันสาบานได้ว่าฉันได้ยินเสียงกระซิบอันแผ่วเบาราวกับว่ามันมาจากหลายไมล์ด้านล่าง ว่า
ช่วยฉันด้วย
ฉันควรวิ่งหนี ฉันควรวิ่งขึ้นบันไดและปิดประตูให้สนิท แต่เสียงนั้นฟังดูไม่คุกคามเลย มันฟังดูสิ้นหวัง ฉันก้มตัวลงไปที่บ่อน้ำและส่องไฟลงไปข้างล่าง แม้จะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม แต่ลำแสงนั้นแทบจะส่องถึงผิวน้ำ มันเป็นแสงสีดำ มันเป็นสีดำและนิ่ง มันไม่สะท้อนอะไรเลย แต่เมื่อฉันจ้องมอง ผิวน้ำนั้นก็เริ่มมีคลื่นขึ้น ช้าๆช้าๆมีบางอย่างเริ่มลอยขึ้นมา ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นหัวคน หัวนั้นขาวเนียนโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำ จากนั้นฉันก็เห็นดวงตาที่กลม มันไม่มีเปลือกตาและใหญ่เกินกว่าใบหน้า ปากของมันกว้าง มันมีฟันแหลมคมเหมือนเข้มเต็มไปหมด และมันกำลังยิ้ม เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังกว่าเดิมว่า
ช่วยฉันด้วย
ฉันจำไม่ได้ว่าวิ่งกลับขึ้นบันไดไป ฉันจำไม่ได้ว่าปิดประตูหรือดันชั้นวางของกลับเข้าที่เดิมหรือเปล่า แต่ฉันคงทำไปแล้ว เพราะตอนนั้นที่ฉันฟื้นขึ้นมา ฉันนั่งตัวสั่นอยู่บนพื้นครัว ประตูห้องใต้ดินถูกล็อกแน่น ตั้งแต่นั้นมา ฉันได้ยินเสียงในเวลากลางคืน เสียงขูดเบาๆ เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างพยายามหาทางออกเมื่อคืนนี้ ฉันพบร่องรอยรอยเท้าเปื้อนโคลนที่ทอดออกจากประตูห้องชั้นใต้ดินไปยังเตียงนอนของฉัน ฉันไม่ได้กลับไปที่นั่นอีกเลย ฉันไม่คิดว่าจะกลับไปอีกเลย แต่รอยขีดข่วนนั่นมันก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ และฉันอดไม่ได้ที่จะสังเกตว่ามันเริ่มฟังดูเหมือนพูดคำว่า
ช่วย ด้วย